เดี๋ยวช่วงนี้เราก็อยากจะเปิดฟลอร์นะครับท่านใดมี ความคิดเห็นคำถามนะครับทั้งในที่ห้องประชุมนี้แล้วก็ออนไลน์ได้ฝากทางทีมสถาบันดูว่ามีคำถามอะไรหรือความเห็นอะไร
สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณวิทยากรทุกๆท่านนะคะที่กรุณาแชร์ประสบการณ์ความรู้นะคะดิฉันยังอยากจะได้ยินจากวิทยากรทุกๆท่านนะคะเกี่ยวกับความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อเสนอแนะนะตอนนี้สิ่งที่ดิฉันมองเห็นในฐานะที่เป็นคน Gen Y ค่ะความเสี่ยงนะคะแล้วก็สถานการณ์ที่เรากำลังพบเจอเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศของเราอีกต่อไปแล้วแต่ว่าสถานการณ์เรื่องสิทธิมนุษยชนสันติภาพเนี่ยได้แผ่ขยายไปถึงภูมิภาคและรวมถึงระดับโลกนะคะทางการเปลี่ยนแปลงทาง พลวัตทางอำนาจในประเทศในโลกที่เรากำลังเห็นตอนนี้ค่ะแล้วก็เราก็จะได้เห็นหลายๆที่ว่า มีความพยายามของกลุ่มผู้หญิงนะคะโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยได้ออกมาพยายามที่จะนำหน้านะคะการรณรงค์ในที่ต่างๆตัวอย่างเช่นดิฉันติดตามกรณีของกลุ่ม เฟมินิสต์ปาแดกที่ออกมาช่วยรณรงค์นะคะเรียกร้องสันติภาพที่ขอนแก่นแล้วก็ถูกคุกคามอย่างหนักนะคะถูกเอา กิจกรรมที่เขาทำเนี่ยไปแขวนไว้ใน เพจที่เป็นของหน่วยงานของรัฐด้วยซ้ำนะคะทางด้านความมั่นคงคราวนี้อยากจะฟังจากทุกๆท่านเลยนะคะเพราะว่าท่านมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการทำงานด้านสื่อมวลชนเนี่ยค่ะแล้วทุกท่านก็เป็นผู้นำในการรณรงค์ด้านสิทธิมนุษยชนแล้วก็สันติภาพมาตลอดว่ามีคำแนะนำข้อเสนอแนะนะคะไม่ว่าจากทั้งตัวแสดงในก็ตามโดยเฉพาะจากฝั่งประชาชนภาคประชาสังคมของเราเนี่ยค่ะว่าท่านมีความคาดหวังหรือมองเห็นว่าปี 2026 เนี่ยมันมีความหวังอะไรมันมี entry point แบบไหนหรือมันมี ความเสี่ยงแบบไหนไหมคะที่เราควรจะต้องระมัดระวังหรือว่ามีเรื่องอะไรที่ท่านอยากจะฝากถึงผู้ฟังอะค่ะไม่ว่าจะเป็น actor อะไรก็ตามในสังคมให้ทำงานมากขึ้นนะคะขอบคุณมาก
เอาแค่สองก่อนดีกว่านะครับ
เอาทีละแค่สองก่อนนะคะโอเค
ไม่งั้นเดี๋ยวจะ
ก็จะพูดถึงเรื่องข้อเสนอแนะก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าจริงๆก็เตรียมไว้เหมือนกันค่ะว่าอยากจะพูดถึงประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็เสนอแนะถึงการทำงานด้านสิทธิมนุษยชนของสตรีแล้วก็การทำงานเรื่องเกี่ยวข้องกับเราเรียกว่าเป็นกลุ่มผู้ที่ถูกเลือกปฏิบัติแล้วกันเนาะจริงๆไม่ใช่แต่เฉพาะเพศหญิงนะคะบางทีเพศหญิงเองก็ถูกเลือกปฏิบัติที่แตกต่างไปด้วยอย่างเช่นผู้ที่มีอัตลักษณ์ทางศาสนาชาติพันธุ์นะคะแล้วก็เป็นอาจจะเป็น ครอบครัวของผู้ที่เห็นต่างนะคะเพราะว่าการทำงานในบริบทที่มีความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกแยกอะค่ะผู้ที่เห็นต่างแล้วก็อยู่ในภาวะที่ไม่มีปากมีเสียงแล้วตอนนี้ความรู้เรื่องสุขภาพจิตความรู้เรื่องการเยียวยาตัวเองความรู้เรื่องการรับฟังผู้อื่น listening skill หรือว่าความรู้ความเข้าใจเรื่องการจัดการตัวเองอย่างเช่นการนอนไม่หลับการมีภาวะอารมณ์โกรธหรือว่าการตั้งวงพูดคุยกันเพื่อแลกเปลี่ยนสำคัญมากนะคะในการทำให้เราสามารถทำงานได้อย่าง ยั่งยืนมากขึ้นนะคะแล้วก็ประกอบไปด้วยทั้งทักษะแล้วก็ความรู้จริงๆเมื่อก่อนนี้เราก็ไม่อยากจะพูดกันนะคะเรื่องผลกระทบทางด้านจิตใจไม่อยากจะพูดกันถึงเรื่องฝันร้ายไม่อยากจะพูดถึงเรื่อง trigger ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวหรือความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากที่ทำงานความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์อย่างเช่น NGO กับทหาร NGO กับพี่ตำรวจ NGO กับภาครัฐอะค่ะเราประสบโดยตลอดว่าเรามักถูกมองว่าเป็น อคติ เป็นคนรับเงินต่างชาติเป็นคนที่มาสร้างความปั่นป่วนให้กับประเทศชาติเขาก็อยู่กันได้ดีนะไทยพุทธมุสลิมเขาก็อยู่กันได้ดีเนาะทหารตำรวจในพื้นที่อะไรต่างๆนะคะดังนั้นถ้าเราไม่มีความรู้แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะใช้บทบาทของเราในการ ไม่ไต่บันไดความขัดแย้งไปในประเด็นต่างๆพยายามกลับมาดูที่ตัวเองแล้วก็กลับไป ทำงานกับชาวบ้านหรือประชาชนที่อาจจะต้องการความช่วยเหลือจากเราอะค่ะทักษะเหล่านี้เรียนรู้ได้มีโครงการอบรมมีวิธีการต่างๆที่จะทำให้เราสามารถเป็นผู้ฟังที่ดีแม้ว่าเราจะอยู่ในที่ประชุมที่มีทหารเต็มไปหมดนะคะบางครั้งอารมณ์ก็มีเนาะความไม่เข้าใจที่เขาแสดงออกก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราถึงต้องมานั่งทนฟังอยู่นะคะแต่ความอดทนอดกลั้นเหล่านี้เราฝึกได้และต่อมามันก็เป็นเครื่องมือปัจจัยที่สำคัญที่เราสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะคะเราก็ยังยืนยันว่ากระบวนการสันติภาพไม่ใช่แค่ที่3จังหวัดไม่ว่าจะเป็น5จังหวัดหรือทั้งประเทศนะคะจะต้องทำความเข้าใจแล้วความสนใจตอนนี้ก็น้อยลงมากแล้วก็เหตุที่เมื่อวานเกิดขึ้นระเบิดที่ปตท.ทั้งหมด11จุดเนี่ยตอนนี้คิดว่าทุกคนก็ยังงงอยู่เพราะว่าวันนี้มีการเลือกตั้งอบต.นะคะแล้วก็เชื่อมโยงอย่างไรหรือไม่นะคะยังทุกคนก็ยังมืดแปดด้านกลับไปอยู่เหมือนจุดเดิมอีกแล้วว่าความรุนแรงเกิดขึ้นจากอะไรและทำไมถึงมีเหตุที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เรากำลังต้องการที่จะ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองทางด้าน ระบบรัฐสภานะคะขอบคุณค่ะ
พอดีคุณอาจารย์เล็กยื่นไมค์ให้ดิฉันค่ะ <laughs> แล้วก็สิ่งที่สามารถตอบได้ก็คือคำถามเรื่องว่าจะมีข้อแนะนำอะไรนะคะพอคุณวราพูดว่า นึกไม่ออกว่าจะมีเคสไหนที่พอเชื่อมโยงกับท่านผู้หญิงพูนสุขใช่ไหมคะแต่อย่างเช่นนึกออกมากๆเยอะๆเลยค่ะเพราะว่าด้วยความที่ท่านเป็น ทำหน้าที่ต้องดูแลครอบครัวดูแลลูกด้วยนะคะดิฉันนึกถึงบทบาทผู้หญิงหลายคนก็เลยนึกถึงคำแนะนำว่าจะเกิดอะไรบ้างแต่อยากให้มองที่มิติเรื่องเคสเหล่านี้นะคะตอนสมัยที่ทำงานที่ Amnesty หรือว่าแม้กระทั่งไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ยเราก็ยังติดตาม ดูแลเคส ทุกๆเคสเหล่านี้ จะมีผลกระทบ เกิดขึ้น จากการที่ไม่พี่น้อง สามีคู่ชีวิต หรือว่าคนในครอบครัว ต้องโดนกระทำนะคะแล้วผู้หญิงเหล่านี้ก็คือ ลุกขึ้นมานะคะคำแนะนำก็คืออยากให้นึกถึงนักปกป้องสิทธิ์หรือผู้ที่ลุกมาเรียกร้องเนี่ย เขาก็มีสถานะเขามีหน้าที่เขามี ความรับผิดชอบของครอบครัวที่ต้องทำ อยากให้เรานึกถึงสถานะเขาเหล่านี้นอกจากเป็นนักปกป้องสิทธิ์อย่างเดียวเรามีระบบ support อะไรเขาบ้าง ระบบสนับสนุนอะไรเขาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง กลไกของรัฐ ที่จะมีการปกป้องคุ้มครองนักปกป้อง สิทธิ์หรือว่าคนที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องนะคะ อยากให้มองไม่ใช่เรื่องความเป็นหญิงอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของความหลากหลายทางเพศด้วยนะคะ แล้วก็กลไกคุ้มครองแล้วก็เรื่องของเครือข่ายก็สำคัญค่ะการมีเครือข่ายที่รับฟังช่วยเหลือกันหรือแล้วก็การทำให้เครือข่ายเข้มแข็ง ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งการดูแลเรื่องจิตใจนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะยุคโน้นมีการสอดแนมยุคนี้มีสปายแวร์มี น้องๆเยาวชนนักปกป้องสิทธิ์เนี่ย เขาก็โดนสอดแนมมือถือเขาก็ขึ้นเตือนอย่างเงี้ยค่ะ เราจะทำอย่างไรนะคะที่จะทำให้เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นวาระดิฉันจะบอกว่ากฎหมายเราก็ต้องดูที่ตัวกฎหมายด้วยแล้วก็วาระที่การคุ้มครองแล้วก็หลายๆองค์กรที่รับผิดรับชอบเรื่องนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะสำคัญมากๆก็คือกฎหมายปิดปากนะคะเราควรจะแก้ไข แล้วก็ ดูแลคือวันนี้มันมีการพูดถึง112จริงๆไม่ได้มี112อย่างเดียวมีหลายตัวมากๆเลยนะคะมันมีตั้งแต่กฎอัยการศึกมี 116 กฎหมายหมิ่นพรบคอม คือเหมือนเราเดินอยู่ในกับระเบิดนะคะ คือโดนไปหมดเลยนะคะ ก็เป็นการตอบคำถามรอบแรกก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เหลืออีกสองท่าน กรุณาตอบคำถาม เอาใครก่อนครับ คุณวราก่อนหรือ
ค่ะมีค่ะ
ครับอาจารย์เล็กก่อนเลยนะครับ
ค่ะไม่แน่ใจเหมือนจะตอบแต่ก็ไม่ได้ตอบไม่แน่ใจนะคะก็จริงๆแล้ว ตัวเองมีความรู้สึกละอายอยู่เสมอเวลาที่ ทำอะไรไม่ได้นะคะก็จะเป็นความรู้สึกผิดนะคะไม่ว่าจะแบบกรณีไหนๆที่เกิดขึ้นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ย คือมัน อย่างตอนที่ครั้งแรกเนาะครอบครัวนีลภัยจิตที่เจอตัวเองไม่ได้รู้จักมาก่อน ก็แค่เขียนจดหมายถึงพี่อังคณาอันนั้นคือสิ่งที่ทำได้ในรอบแรก แต่ว่ารอบที่ผ่านมานึกไม่ออกจริงๆค่ะ คือ สำหรับตัวเองสังคมไทยดูเหมือน ที่เรามักจะอ้างว่าเป็นสังคมพุทธเนาะแต่ว่ามันเลือดเย็นโหดร้าย แล้วยิ่งอยู่ในสถานการณ์ที่มันแบ่งขั้วแบ่งฝ่าย สำหรับตัวเองไม่รู้จะพูดอะไรอีกนะคะนอกจากกลับมาให้ส่งกำลังใจแล้วก็พร้อมกับละอายว่า ทำได้แค่นี้เหรอนะคะ ก็ อันนั้นคือความรู้สึกลึกๆแล้วก็ผิดรู้สึกผิด นะคะ ทีนี้ ถ้าจะไปให้พ้นจากเรื่องคือสำหรับตัวเองสิ่งที่พอจะทำได้นะคะก็คือพูดกับนักศึกษาในห้องเรียนอยู่เสมอแล้วเตือน พูดให้เขาได้เห็นอีกมุมอะค่ะให้เห็น ความคิดที่มันหลากหลายว่าผู้คนในสังคมไทยเนี่ยมันมีความหลากหลายเราต้องเคารพแล้วก็อยู่ร่วมกันยังไงโดยที่ไม่ฆ่ากันไม่ทำร้ายกันนะคะเพราะว่าการที่เราทำร้ายกันเราจะไม่มีโอกาสที่จะพูดคุยสนทนากันเลยนะคะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องออกมาเรียกร้องสิทธิมนุษยชนอะไรพวกนี้ค่ะสำหรับตัวเองก็อยากให้เรานะคะรักษา ชีวิตกันไว้นะคะอันหนึ่งที่มันไม่ควรก้าวล้ำไปแล้วไม่ควร ออกมาเชียร์สนับสนุนให้มีการใช้ความรุนแรงอะค่ะอย่างที่พูดไปในรอบแรกเนาะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่ากับครอบครัวใครอะค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นทหารนะคะพลเรือน ทุกคนล้วนแต่เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้วก็ มีความสูญเสียเกิดขึ้นเมื่อไหร่นั้นคือหายนะที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวทุกครอบครัวนะคะ เราไม่ควรเอาเรื่องประชาธิปไตยเป็นแค่เรื่องอุดมการณ์ เราควรจะต้องปฏิบัติอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วก็ทำกับมันนะคะอย่างที่คุณพรเพ็ญพูดเราอาจจะต้องฝึกฝนในการฟังมากขึ้นนะคะแล้วก็เครื่องมือกลไกที่มันจะคุ้มครองพวกเราได้ก็คือประชาชนด้วยกันที่ไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงอันนี้คือสิ่งที่ตัวเองพอพูดได้นะคะแต่ในทางปฏิบัติมันต้องใช้ความกล้าหาญ มันต้องมี ความเป็นภราดรภาพอย่างที่ท่านผู้หญิงมักจะพูดนะคะ ไอ้พวกแบบนี้ค่ะการเป็นเพื่อนการที่ เข้าใจในบริบทที่มันเกิดขึ้นนะคะมันจะช่วยให้เราไม่ไปไกลถึงขั้นที่เรียกเลือดนะคะ แล้วก็สำหรับตัวเองหากจะคิดถึงเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาชายแดนไทยพม่าชายแดนไทยมาเลเซีย นะคะ ก็ คืออยากให้เห็นว่า20กว่าปีที่ชายแดนไทยมาเลเซียหรือว่า3จังหวัดเนี่ยผู้คนสูญเสียไปเท่าไหร่นะคะแล้วก็ เด็กที่เติบโตมากับ ความรุนแรงอะค่ะจินตนาการไปว่าพวกเขาจะอยู่กับสังคมนี้ยังไงนะคะคือเอาเข้าจริงๆตัวเองเป็นคนเบตงนะคะจังหวัดยะลาเมื่อวานเพิ่งกลับมาจากบ้านสิ่งที่เห็นก็คือวันเด็กเราจะเห็นรถถังออกมาวิ่งนะคะถ้าเป็นที่อื่นๆมันคงไม่มีอะไรแบบนี้แล้วนะถ้าสังคมไทยยังให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อยู่อะค่ะ ความรุนแรงมันก็จะยืดเยื้ออยู่แบบนี้นะคะเราจะทำยังไงไม่สนับสนุนให้การใช้ความรุนแรงค่ะไม่ว่าจะในรูปแบบไหนๆนะคะมันควรยุติลงเนาะโครงสร้างทางสังคมก็ควรจะให้เอื้อกับทุกคนที่จะอยู่ร่วมกันนะคะ ก็ เราลดความเป็นสุดโต่งลงอะค่ะนะคะแล้วก็เห็นใจคนอื่นๆนะคะให้มากขึ้นนะคะมันอาจจะทำให้เราอยู่ร่วมกันแล้วก็ เคารพกันนะคะอันนี้ก็พูดไปเหมือนกับว่าท่องเนาะ <laughs> แต่ว่ามันไม่รู้จะบอกยังไงจริงๆนะคะว่าในเมื่อเราถูกหล่อหลอมมาค่ะเป็นเวลากี่พันปีนะคะ เราก็จะต้อง ใช้เวลาในการให้ความรู้นะคะกว่าเราจะรู้เรื่องผู้อพยพชายแดนไทยพม่า ถ้าเราไม่ไปทำงานเราก็ไม่รู้ถ้าเราไม่ไปทำงานที่ชายแดนไทยมาเลเซียเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนมาลายูมุสลิมนะคะเราไม่รู้เลยว่าเรามีผู้อพยพจากประเทศพม่าเป็นแสนแสนคนนะคะอยู่ใกล้บ้านเราเราไม่รู้ว่าทำไมแรงงานพม่าถึงอยู่ในประเทศเราอะค่ะเราไม่รู้กับเรื่องเพื่อนบ้านเลยหรือว่าเราไม่รู้แม้กระทั่งว่าเราอยู่ในระบบแบบไหนในตอนนี้ เราไม่แน่ใจว่าประชาธิปไตยที่เราเป็นอยู่มันคือประชาธิปไตยไหมถ้าเราไม่ตั้งคำถามกับมันค่ะอย่างน้อยนะคะ อย่าด่วนสรุปแล้วก็ค่อยๆอะค่ะย้อนกลับมาว่าเรามีความรู้แบบไหนนะคะอยากจะท้าทายอันหนึ่งนะคะ เราพูดกันเนาะอันนี้ตัวเองจะชอบใช้ตัวอย่างนี้ในการทดสอบทั้งกับนักศึกษานะคะ กรณีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะ พยายามที่จะข่มขืนเพื่อนนักเรียนในห้องเรียน ถ้าเราฟังเรื่องแบบนี้ค่ะเราคิดว่าเราจะแก้ปัญหาแบบไหน นะคะ เรามักจะคิดลองจินตนาการไปก็ได้นะคะในตอนนี้เราคิดว่าใครควรจะต้องถูกลงโทษ เด็กชายพ่อแม่ ใช่ไหมคะ พ่อแม่อาจจะ มีเพศสัมพันธ์ให้ลูกเห็น ใช่ไหมคะหรือว่า เด็กอาจจะ ไปดูโทรทัศน์ไปดูสื่อต่างๆสื่อลามกต่างๆอะค่ะ ถ้ามันจบแค่นี้นะคะมันเหมือนง่ายมากเลยเราก็จะไปแก้ที่ตัวบุคคลนะคะแต่รู้ไหมคะว่าอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นเคสที่ถูกรายงานในบางกอกโพสต์อะค่ะเมื่อหลายปีก่อน แต่สิ่งที่มันทำให้เราเห็นต่อไปอะค่ะอันนี้คือการอ่านเหตุการณ์เลยนะคะเป็นตัวอย่างหนึ่งแค่นั้นเนาะว่าพอเรา ได้ยินนะคะเรามักจะทันทีเลยค่ะการรับรู้ของเราเด็กนะคะเด็กมันไม่ดีพ่อแม่ไม่ดีนะคะ สื่ออะไรพวกนี้ค่ะ แต่เด็กคนนี้ค่ะเติบโตในสลัม จินตนาการว่าสลัมอะค่ะบ้าน ของคนในสลัมเป็นแบบไหนเขาไม่มีทางเลือกอื่นเลยค่ะนี่คือมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเป็นปัญหาเศรษฐกิจนะคะที่พ่อแม่ก็จะต้องมีอยู่ในห้องแคบๆและลูกก็อยู่ในแบบนี้ค่ะและนี่ก็คือสะท้อนสิ่งที่มันอยู่ในสังคมไทยแล้วก็ดำรงอยู่ในวันนี้ค่ะ เราก็รับรู้แคบๆทัศนคติของเราที่มันถูกหล่อหลอมอยู่เนี่ยค่ะถ้าจะไปให้พ้นสำหรับตัวเองมันต้องทำงานในระยะยาวอะค่ะอย่างที่ตัวเองขอปิดท้ายด้วยเรื่องที่อยากจะเล่าก็คือเรื่องของผู้หญิงกะเหรี่ยงอะนะคะ คือลืมตาดูโลกก็ไม่เท่าเทียมแล้วอะค่ะเขาเป็นผู้หญิงกะเหรี่ยงที่เติบโตมากับในสังคมที่ผู้ชายเป็นใหญ่นะคะเขาบอกว่าความไม่เท่าเทียมเริ่มตั้งแต่ตอนเกิดนะคะ ถ้าเป็นลูกผู้หญิงพ่อแม่มักจะบอกว่าไม่ต้องไปแจ้งเกิดก็ได้เพราะผู้หญิงไม่ได้เดินทางไปไหนไม่จำเป็นต้องมีบัตรประชาชนแต่ถ้าเป็นลูกชายบางคนมีสองชื่อเลยนะเพราะพ่อแม่ไปแจ้งเกิดแล้วแจ้งเกิดอีกเวลากินข้าวต้องให้ผู้ชายกินเสร็จก่อนส่วนผู้หญิงก็ได้กินคนสุดท้ายส่วนที่เหลือผู้หญิงถึงได้กินมักจะเหลือน้ำแกงและข้าวหรือเวลาทำงานต่อให้ทำงานในลักษณะเดียวกันผู้ชายก็กลับได้ค่าแรงมากกว่าผู้หญิงนะคะนี่เป็นเรื่องเล่ายุคปัจจุบันนะคะ ไม่ต้องย้อน ถ้ากลับไปในอดีตเราก็ยังอยู่ในแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ซ้ำอยู่แบบนี้นะคะแล้วเขาบอกว่ามันเกิดจากการปลูกฝังความคิดริเริ่มตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษนะคะ และส่งต่อมาถึงรุ่นเขาที่ชื่อนอแอลีเนาะนะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาต้องเผชิญอยู่แล้วก็ผู้หญิงผู้ชายไม่เท่ากัน นะคะนี่คือโลกที่เขารับรู้เนาะแต่สิ่งที่เขาทำมันขึ้นมาก็คือตอนที่เขาอายุ13ขวบ เขาลุกขึ้นออกมาพูดว่าเพื่อนของเขาถูกลวนลามในพื้นที่ห้องน้ำยังไงนี่คือสิ่งที่ความกล้าหาญเกิดขึ้นเราก็ต้องปลุกความกล้าหาญของเราเนาะแล้วความกล้าหาญนั้นมันจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราก็มีความมั่นใจว่าเรามีพวกพ้องพอที่เราจะไปด้วยกันนะคะเราคิดว่า solidarity มันสำคัญในโลกสังคมที่มันยังแบ่งแยกอยู่แบบนี้ค่ะนะคะ และสิ่งที่น่าเศร้าใจนะคะก็อยากจะบอกผู้เชี่ยวชาญอีกหลายคนจำนวนมากเนาะในประเทศนี้ ตัวอย่างที่อยากหยิบยกมาแล้วเป็นเรื่องเศร้า และคิดว่าพี่อังคณาก็พูดอยู่หลาย ๆ ครั้งนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้ยินกันนะคะ พูดถึงพรบคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์พ.ศ. 2568 นะคะ เขาบอกว่าประกาศใช้แล้วนะคะ แต่ในมุมมองของหนอแอลีเนี่ยค่ะที่ต่อสู้ที่ทำงานเรื่องนี้มานะคะ50 ปี เธอบอกกับเราว่ากฎหมายฉบับนี้ยังไม่เพียงพอที่จะแก้ปัญหา และทำให้คนชนเผ่า มีชีวิตที่มั่นคงอะค่ะตั้งแต่การใช้คำกฎหมายใช้คำว่าชาติพันธุ์นะคะแต่ของเขาอะค่ะคือเขาเป็นชนเผ่าเป็นชนพื้นเมืองอะค่ะซึ่งอันเนี้ยก็ไม่ได้ถูกระบุไว้นะคะเราก็ต่อสู้มาเนี่ยเราหวังเล็กๆน้อยๆค่ะแต่เราไม่เคย นับคนเหล่านี้ค่ะเข้าไปอยู่นะคะเขาบอกว่าสิ่งที่ควรทำก็คือเอาคนชนเผ่าเข้าไปนั่งในการทำกฎหมายให้เสียงของเราถูกรับฟังมันถึงจะเกิดกฎหมายที่ช่วยชนเผ่าได้จริงๆอะค่ะอันนี้ค่ะคือเป็นอาจจะเป็นภาพที่มัน ไกลตัวไปแต่เราคิดว่ามันต้องทำอะค่ะแล้วมันทำอีกหลากหลายแบบเนาะคือถึงแม้ตัวเองจะสนใจในเรื่องการเมืองในชีวิตประจำวันหรือว่าปฏิบัติการในชีวิตประจำวันแต่ก็ไม่เคยที่จะ ละเลยกับการเมือง ที่เป็นแบบทางการนะคะแล้วก็อยากจะบอกผู้หญิงด้วยเหมือนกันเนาะ <laughs> ว่าต่อให้เป็นผู้หญิงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดูถูกผู้หญิงด้วยกันนะคะก็ต่อให้เรามีสส จำนวนมากที่เป็นผู้หญิงในตอนนี้สำหรับตัวเองก็ไม่แน่ใจนะคะเราอาจจะต้องมองผู้ชายอื่นๆด้วยเหมือนกันที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้หญิงนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องของสถานะอย่างที่บอกนะคะเรื่องของชนชั้นเรื่องของชาติพันธุ์เรื่องของศาสนาพวกนี้ค่ะคิดว่าอันนี้อาจจะเป็น สิ่งที่จะช่วยสังคมไทยให้อยู่ด้วยกันเนาะแต่ในระยะสั้น ที่จะตัวเองบอกไม่ได้เลยค่ะว่าเราจะต้องทำยังไงเนาะแต่บอกได้ในระยะยาวว่าเราควรจะเป็นไปยังไงถ้าเราไม่อยากเห็นความรุนแรงมันซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่ในชีวิตเรานะคะค่ะคงประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์งามสุขนะครับ ท่านสุดท้ายคุณวราแล้วก็เดี๋ยวผมจะได้รีบอ่าน3คำถามจากออนไลน์แล้วก็กลับมาตอบรอบสุดท้ายเชิญคุณวราเลยครับ
คำถามที่สองอะไรนะครับผมไปห้องน้ำ
ถามที่2โอ้โหยาวมาก
ยาวมากสรุป
ตอบคำถามแรกก็แล้วกันนะครับ
คือ ผมคิดว่าผมก่อนมาผมก็โทรไปถามผู้หญิง3คนที่ทำเรื่องสิทธิมนุษยชน คำตอบ3คนตรงกันเลย ว่าพี่ไม่ต้องอะไรหรอก ขนาดผู้หญิงมันยังไม่ช่วยกันเองเลยอย่าไปคาดหวังว่าจะให้ผู้ชายมาสู้แทน ผู้หญิงทั้ง3คนบอกว่าผู้หญิงยังกดทับผู้หญิงกันเองเลย ยังไม่ให้เกียรติกันเองเลย ยังดูถูกว่าอีนี่อ้วนอีนี่ดำอีนี่อยากดัง อีนี่แสอะไรเงี้ย คือปัญหาก็คือผมมองว่ามันเป็นเรื่องการสร้างความเข้าใจเนาะ ซึ่ง ผมก็ถามว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะทำไมเขาเป็นยังไงอิจฉาเหรอหรือยังไง ก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าสรุปว่าผู้หญิงยังกดทับผู้หญิงด้วยกันเอง แล้วจะไปเรียกร้องสังคมที่ไม่เข้าใจหรือผู้ชายที่เขามีความเป็นปิตาธิปไตยให้เห็นใจผู้หญิงเนี่ยผมว่า มันต้องใช้ความพยายามหลายอย่างนะ ผมนึกถึง แนวคิดของโยเฮากันตุงนะที่เขามองเรื่องสันติภาพเชิงบวกเนี่ยคือสันติภาพเนี่ยมันไม่ใช่ภาวะหยุดนิ่งมันต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลา เหมือนที่เราจะเดินทางไปไหนเนี่ยเป้าหมายเนี่ยบางทีมันไม่ใช่คำตอบ ความสุขมันอยู่ที่การเดินทางทีนี้เราอาจจะต้องชวนสังคมเนี่ย ร่วมเดินทาง ไปพร้อมกัน นะด้วยการสร้างสันติภาพเชิงบวก ที่พี่พูดเรื่อง112หรือล้มเจ้าหรืออะไรเนี่ยนะคือผมคิดว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่สังคมไทยไม่มีก็คือพื้นที่ปลอดภัยในการถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็พยายามสร้างวาทกรรมป้ายสีกันเพื่อที่จะ ช่วงชิงอำนาจและผลประโยชน์ซึ่งผมมองว่าตั้งแต่สมัยที่ท่านผู้หญิงโดนจับ 95 จนตอนนี้ 73 ปีแล้ว ฝ่ายอำนาจก็ยังใช้วิธีการเดิมๆนะครับซึ่งคิดว่า เราต้องร่วมกันสร้างสันติภาพเชิงบวกด้วยการถอนรากถอนโคนนะความรุนแรงเชิงโครงสร้างแล้วก็ความรุนแรงเชิงวัฒนธรรมที่เป็นมายาคติหรือเป็นวาทกรรมนะครับ ด้วยการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการถกเถียง เมื่อกี้อาจารย์คืออย่างนี้ ที่บอกว่านึกไม่ออกว่าใคร หมายความว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยที่ท่านผู้หญิงพูนสุขมีชีวิตอยู่เนี่ยใครในบริบทเวลาขณะนั้นที่กล้าหาญอย่างนั้น แต่ยุคหลังก็คือก็มีหลายท่านซึ่งอาจจะเป็นคุณอุปการที่ต่อเนื่องครับเดี๋ยวต้องแก้นะ ทีนี้ต้องชมพี่อังคณาอันหนึ่งก็คือว่าสิ่งหนึ่งผมเห็นว่าปัญญาชนไทยหรือว่า ไม่ว่า NGO หรือใครเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์ ที่ต้องใช้การถกเถียงเนี่ยเขาไม่ออกมาถกเถียง เช่นกรณีที่ช่องหนึ่งเอาเรื่องคุณอังคณาไปพูดในโทรทัศน์แล้วก็มีเซเลบทางการเมืองสองท่านเนาะคนหนึ่งอยู่เมืองไทยคนหนึ่งอยู่เมืองนอกบอกว่าขอบคุณพิธีกรที่ขอโทษ แล้วพี่อังคณาบอกไม่ยอมรับเพราะว่าเขาไม่ได้ขอโทษไอ้ผมก็ไปดูวิดีโอย้อนหลังว่า แล้วผมก็เจอว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ขอโทษเขาแค่เสียใจ ผมก็เลยโพสต์คือผมคิดว่าหลายกรณีเลยที่ ผมไม่รู้ว่า โดยเฉพาะพวกที่ทำกิจกรรมทางสังคมหรือการเคลื่อนไหวทางสังคมเนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรที่อยู่นอกหน้าตักตัวเอง ผมไม่รู้ว่าเขามีภารกิจเยอะอยู่แล้วหรือเขามองไม่เห็น ในเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยที่มันต้องช่วยกันต่อสู้ต้องช่วยกันรดน้ำพรวนดินทุกวันเนี่ยทำไม เขาไม่เห็นหรือยังไงเหมือนตอนเนี้ยที่เลือกตั้งขนาดเนี้ยมันมีนักการเมืองคนหนึ่งที่ใช้ความเป็นเพศสภาพของกระเทยมาผลิตซ้ำ แล้วผมก็กำลังพูดอยู่ ปรากฏว่าแม้กระทั่งคนที่เป็น LGBT เองก็ไม่เข้าใจคิดว่าทำได้ จนผมยืนยันว่า ก็ทบทวนวรรณกรรมบอกว่ามันทำไม่ได้นะคุณไปผลิตซ้ำ ภาพลักษณ์ของกระเทยในลักษณะที่ไม่เป็นธรรมกับเขาทำไม่ได้ จนเขาเข้าใจ คือผมคิดว่าแล้วมันก็ไม่ใช่ธุระของการอะไรของผมเนาะแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเราสังคมเนี่ยเราเพิกเฉยแล้วเราไม่ต่อสู้แล้วเราไม่ตั้งคำถามเนี่ยมัน ก็สังคมมันก็ไม่ดีขึ้นอ่ะโดยเฉพาะเวทีเนี้ยขอเรียกร้องถึงปัญญาชนหรือนักกิจกรรมอ่ะผมว่าท่านควรจะออกแรงมากขึ้นเนาะในการที่จะออกมาส่งเสียงหรือออกมาพูดอะไร กระแนะกระแหนก็ยังดีเหมือนที่บารมีชัยรัตน์ทำอ่ะคือตั้งคำถามหยิกกัดเหมือนที่สุรพจน์ทวีศักดิ์ทำอ่ะ มันอาจจะไม่เห็นด้วยทั้งหมดทุกโพสต์หรอกแต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่ชวนคิด ชวนถกเถียงนะครับแล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยต้องทำหน้าที่เป็นทั้งหอคอยเฝ้าระวังในการตรวจสอบผู้ดำเนินนโยบายไม่ใช่ผู้รับเงินจากกลุ่มทุนหรือรัฐอย่างเดียวและสื่อมวลชนที่ต้องสร้างพื้นที่กลางพื้นที่ปลอดภัยในการถกเถียงไม่สร้างวาทกรรมผลิตซ้ำสร้างความเกลียดชังหรือโฆษณาชวนเชื่อซึ่งผมคิดว่าสื่อในปัจจุบันเนี่ยอยู่ภายใต้อำนาจทางการเมืองมากนะฮะ แล้วก็ อยู่ภายใต้ ผลประโยชน์ทุนด้วยต้องการยอด engagement จนสร้างปลุกสังคมให้บ้าคลั่งผมไปตัดผมช่างตัดผมพูดกับผมอย่างบ้าคลั่งในเรื่องไทยกัมพูชาผมถามว่าดูช่องอะไรอมรินทร์ ท็อปนิว อะไรอย่างเงี้ยคือเนี่ยคือพอเงินเข้ามาแล้วเนี่ยทุกอย่าง มันโน้มน้าวไปทางด้านผลประโยชน์หมดเลยโดยไม่คำนึงถึงเรื่องคุณธรรมทางสังคมเลยผมว่าสิ่งนี้สังคมก็ต้องตำหนิติเตียนสื่อมวลชนด้วยนะครับแล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยจริงๆต้องเป็นหน้าที่ทั้ง กระจก ทั้งอะไรนะกระจกใช่ไหมสะท้อนความเป็นจริง และตะเกียงเนาะหรือว่าไฟฉายที่จะส่องให้เห็นสังคมมันเห็นทางไปว่าจะไปยังไงสื่อมวลชนต้องคัดกรองข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงอะไรที่เป็น fake news ก็อย่านำมานำเสนอ ยกตัวอย่างกล้าพูดเลยว่าอย่างสื่ออมรินทร์ที่ผมร้องเรียนไปที่คณะอนุกรรมการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขาบอกว่าข่าวที่เขาเอามาใส่เนี่ยมันไม่ใช่ข่าวเท็จมันเป็นข่าวที่ได้มาจากออนไลน์ทั้งนั้น นะครับแล้วก็เป็นข้อกล่าวหา เป็นเรื่องของความเห็นของแม่ค้านักผู้ปล่อยเงินกู้ที่ไปทำม็อบอยู่ชายแดนอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ย อันเนี้ยสื่อมวลชนต้องมีวิจารณญาณในการคัดกรอง ไม่ใช่ว่าคุณจะไปหยิบอะไรแล้วบอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ข้อมูลเท็จเอามานำเสนอได้ซึ่งสังคมก็มองออกว่าคุณพยายามสร้างยอด engage อ่ะ คุณไม่มีจริยธรรมอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องถามเนี่ยผมคิดว่าเราต้องสร้างพื้นที่ในการปลอดภัยในการถกเถียงเนาะสรุปแล้วก็ผู้หญิงเองก็เลิกทำตัวเป็นนางมารนางมารร้ายในละคร กดทับผู้หญิงด้วยกันเองสักทีครับขอบคุณครับ